ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาทุกคนได้มารีวิวร้านกาแฟที่อยู่กับชาวเมืองอ่างทองมานานกว่า 12 ปีแล้วครับนั่นก็คือร้าน I Coffee by เจ๊พรอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งร้านนี้นะครับจะอยู่ติดกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอ่างทองหาไม่ยากเลยครับเป็นร้านขวัญใจของน้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง และก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานในละแวกใกล้เคียงกัน ที่ต่างจะมาแวะเวียนสั่งเครื่องดื่มกันอยู่เสมอทำให้ร้านนี้นะครับเปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนไปแล้วครับ เมนูของที่นี่นะครับก็มีให้เลือกเยอะมากมายเลยครับ แต่ถ้ามาที่นี่แล้วผมแนะนำเป็นเมนูเครื่องดื่มอเมริกาโน่น้ำเสาวรสครับที่รสชาติอร่อยอย่างลงตัวสดชื่นมากๆเลยครับพร้อมทั้งยังมีเมนูขนมและก็ของทานเล่นที่ควบคู่กับเครื่องดื่มด้วยครับ ร้านนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย3โมงครึ่งหาไม่ยากครับติดอยู่กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง พิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ 092 537 3113 และ 093 253 2374 ครับ
ทอง ที่นี่อ่างทอง